ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงไซเรนดังขึ้นทั่วทั้งเมืองอิสราเอล ผู้คนต่างวิ่งหาที่หลบภัยเพราะกองทัพอิสราเอลได้เริ่มปฏิบัติการโจมตีฐานที่มั่นของฮามาสอีกครั้ง โดยระบุว่าเป็นการตอบโต้ต่อจรวดที่ถูกยิงเข้ามายังดินแดนของตน เครื่องบินรบพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน เสียงระเบิดดังก้องสนั่นไหวไปทั่วแนวชายแดน การโจมตีครั้งนี้มีเป้าหมายชัดเจน คือทำลายโกดังอาวุธและฐานบัญชาการของฮามาสที่ถูกระบุว่าใช้สำหรับวางแผนโจมตี ภาพถ่ายทอดสดจากสื่อท้องถิ่นเผยให้เห็นแสงไฟสว่างวาบบนท้องฟ้า ทุกครั้งที่ระเบิดกระแทกลงพื้นดิน บ้านเรือนใกล้เคียงสั่นสะเทือน ชาวบ้านในกาซาต่างหวาดกลัวและรีบอพยพออกจากพื้นที่ ขณะที่ฝั่งอิสราเอลก็มีกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศถูกระดมใช้งานเต็มที่ ทว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก เพราะหลังการโจมตีเพียงไม่กี่นาที สื่อระหว่างประเทศรายงานว่าเกิดเหตุระเบิดลูกใหญ่ขึ้นกลางเมืองกาซา แต่ครั้งนี้ไม่ใช่จากการทิ้งระเบิดของอิสราเอล หากแต่เกิดจากโกดังอาวุธของฮามาสที่อยู่ลึกเข้าไปภายในฐานที่มั่นเอง ระเบิดนั้นรุนแรงจนทำให้ตึกหลายแห่งถล่มลงมาเป็นโดมิโน บ้านเรือนของประชาชนบริสุทธิ์เสียหายอย่างหนัก มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก และบางรายยังคงติดอยู่ใต้ซากอาคาร ผู้สื่อข่าวหลายสำนักต่างรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะคลังแสงของฮามาสเกิดการระเบิดจากภายใน อาจเป็นผลจากการโจมตีของอิสราเอลที่กระทบโดยตรง หรืออาจเป็นความผิดพลาดของฮามาสเองที่เก็บสะสมอาวุธจำนวนมากไว้ใกล้กับพื้นที่ชุมชนจนไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งนี้กลายเป็นคำถามใหญ่ที่ทั่วโลกต่างวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลอิสราเอลรีบออกมาแถลงว่าการโจมตีของพวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนและพยายามหลีกเลี่ยงประชาชนผู้บริสุทธิ์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะฮามาสเลือกใช้พื้นที่พลเรือนเป็นโล่กำบัง ซ่อนอาวุธและฐานที่มั่นไว้ในย่านที่มีคนอยู่อาศัยจำนวนมาก ทำให้เมื่อเกิดการระเบิดความเสียหายจึงตกสู่ประชาชนอย่างเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่ฮามาสกลับกล่าวหาว่าอิสราเอลคือผู้รับผิดชอบต่อโศกนาฏกรรมครั้งนี้โดยตรง เสียงโต้เถียงดังขึ้นไม่หยุดจากทั้งสองฝ่าย ขณะเดียวกันองค์การสิทธิมนุษยชนและองค์กรนานาชาติหลายแห่งก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบต่อการสูญเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์ในครั้งนี้ การเมืองระหว่างประเทศเริ่มร้อนแรงขึ้นอีกครั้ง เมื่อบางประเทศออกมาสนับสนุนอิสราเอลโดยอ้างสิทธิในการป้องกันตัว ขณะที่บางประเทศกลับวิพากษ์วิจารณ์ว่าอิสราเอลใช้กำลังเกินกว่าเหตุ ในโลกออนไลน์ผู้คนต่างถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง คลิปวิดีโอจากพลเมืองที่อยู่ในพื้นที่ถูกแชร์ออกมาอย่างรวดเร็ว ภาพความโกลาหลหลังการระเบิดทำให้ผู้ชมหลายล้านคนทั่วโลกต่างช็อกและเศร้าใจ คอมเมนต์มากมายเต็มไปด้วยคำถามว่า สงครามนี้จะยุติลงเมื่อไหร่และทำไมผู้บริสุทธิ์จึงต้องเป็นผู้รับเคราะห์เสมอ แม้จะมีการช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นยากจะฟื้นฟูในเวลาอันสั้น โรงพยาบาลหลายแห่งแน่นขนาดไปด้วยผู้บาดเจ็บ เด็กและผู้หญิงจำนวนมากต้องนอนรอการรักษาโดยขาดแคลนอุปกรณ์และยารักษาโรค ขณะที่แพทย์และพยาบาลต่างทำงานอย่างเต็มกำลังเพื่อช่วยชีวิตผู้ที่ยังมีโอกาสรอด บรรยากาศในพื้นที่ชายแดนยังคงตึงเครียด กองกำลังอิสราเอลเสริมทัพเพิ่มเพื่อป้องกันการโต้กลับ ขณะที่ฮามาสเองก็ประกาศว่าจะไม่ยอมแพ้และเตรียมตอบโต้กลับอย่างรุนแรงขึ้น สถานการณ์นี้ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่า ความรุนแรงอาจลุกลามไปมากกว่าที่เป็นอยู่ และอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม สิ่งที่น่าตกใจคือมีรายงานเพิ่มเติมว่าหลังเหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่ฮามาสสูญเสียแกนนำสำคัญไปบางส่วนเพราะอยู่ในฐานที่มั่นดังกล่าวทำให้เกิดความวุ่นวายภายในองค์กรเอง ขณะที่ฝ่ายอิสราเอลถือว่านี่คือความสำเร็จเชิงยุทธศาสตร์ แต่ก็ยังไม่อาจปฏิเสธได้ว่าภาพที่ออกสู่สายตาโลกคือความสูญเสียของผู้บริสุทธิ์ ซึ่งอาจทำให้สถานะของอิสราเอลในสายตาสังคมโลกถูกตั้งคำถามอีกครั้ง หลายประเทศในยุโรปตะวันตกและตะวันออกกลางเริ่มส่งสัญญาณเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงทันทีและเข้าสู่การเจรจา แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีท่าทีชัดเจนว่าเสียงเรียกร้องนั้นจะได้รับการตอบรับหรือไม่ ความแค้นความสูญเสียและความหวาดกลัวกำลังทำให้ทั้งสองฝ่ายเดินห่างออกจากโต๊ะเจรจามากขึ้นทุกที เรื่องราวครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์โจมตีทางทหารธรรมดา แต่กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของมนุษยชาติ ทุกครั้งที่มีการปะทะสิ่งที่ถูกทำลายไม่ใช่แค่ตึกหรือฐานทัพ แต่คือชีวิตและความหวังของผู้คนจำนวนมากที่ไม่เคยเลือกจะอยู่ในสงครามนี้ เสียงระเบิดที่ดังขึ้นในค่ำคืนนั้นยังคงก้องอยู่ในใจของผู้คน ภาพของเด็กๆที่ร้องไห้หาแม่บ้านที่พังพินาศและความสูญเสียที่ยากจะเยียวยา เป็นเครื่องเตือนใจว่าความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานระหว่างอิสราเอลและฮามาสไม่เพียงแต่ทำลายความสัมพันธ์ทางการเมือง แต่ยังทำลายหัวใจของมนุษยชาติทั้งโลก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังการโจมตีครั้งนี้จึงกลายเป็นเรื่องช็อกโลก ที่ทำให้เราทุกคนต้องตั้งคำถามว่า สันติภาพที่แท้จริงจะมาถึงเมื่อใด